แต่ให้มันเข้ากับบรรยากาศ
ตั้งให้ ตั้งให้ตั้งให้แปดไล่ไม่ขึ้นเสียงโหดมาก
เออ เสียงโหดมากเลย
ตั้งแต่เยอรมันเล่นงานนะนะครับผมโหดขึ้นเยอะ
เลย
กลับไปก็ล้มให้หมดไล่ผักชีไปปลูก
ไม่ตั้งแต่อังกฤษตั้งแต่อังกฤษตกรอบนี่
ไม่เชื่อ
นั่นแหละตั้งตั้งไอ้หมึกพอ
แกโหดแล้ว
ไอ้พอเลยงาน
เล่นงานนะผมจะสับไอ้หมึกอะ
กินให้หมึกตลอดช่วงนี้
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หัวหน้ารู้ใจ
เหรอ
สั่งไอ้พรมาผัดไอ้พรผัดเผ็ด
เออ
ออกมาแล้วจะเป็นพอนี่มันผังเพื่อไม่รู้ไงร่องน้ำแดงในการพายเรือนี้มีคำนะว่าชาละวันสีโยตายอยู่ร่องน้ำแดงพายบนกับเรือพรพระแก้วใส่เสื้อพาและแคบสีเขียวตะวันจะไม่กล้าอยู่ร่องน้ำเงินพายบนพายเบียดตาคนตามไม่มีใครยอมใครน้ำกูจึงใจกูตลอดกบลำน้ำในเขื่อนระบำทับสลาวใครยิ่งอยู่ร่องน้ำร่องน้ำแดงชาละวันเล็กบอกว่าพายแรงจะแสงขึ้นมาจะแสงขึ้นมาจะแสงขึ้นมาแต่มองตามสายตามพาและแคบเริ่มขยับไปยื่นเรือที่พายแรงจะแสงหนีพรพระแก้วระหว่างเรือพระชากับเรือนายกเดี๋ยวรู้ใครอยู่ใครไป
แล้วบอกว่าเรือพระทางเรือนายกเรือตำรวจทหารไม่เกี่ยวเพราะว่าเรือพระกำลังบอกว่าห้าพันกับเรือนายกต่างคนต่างพายต่างคนต่างพายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงชาเอ๋ยชาตะวันอยู่ล่องน้ำแดงนะใส่เสื้อบอกว่าใส่เสื้อลีโอทุกเรือเสื้อล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงภายแรงแค่นี้เริ่มปลอดภัยเมื่อพันแล้วแกบอกว่าในนามของวัดพระจันทร์แก้ววิยยไม่ท้อไม่ใช่ใส่กีสีวิ่งกีห้าเรื่องเกียรติจรุดการลำเลียงล่องน้ำแดง
เอาละไว้เอาละวะชาละวันตอนนี้เริ่มจะบ่ายหัวเรือนำหน้ามาเล็กน้อยแต่ว่าผาละแขบตอนนี้ในนามของพรพระแก้วตกที่นั่งลำบากแล้วต่างคนต่างคนต่างคนต่างบี้หัวเรือคู่กี้สูสีดูดีโจยีขึ้นมาแล้วเอาละไม่ถูกไม่ออกมองไม่รู้ใครเป็นผู้เป็นยาใครเป็นผู้ว่าไหนเผลอผาละแขบตอนนี้เริ่มจะตีแรงแซงหัวมาเล็กน้อย
ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ท้อไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ท้อแล้วน้ำมันในน้ำผลพระแก้วจากจังหวัดสิงห์บุรีเอาไว้ตามหมดตามมือตามขยี้กันมาแหลกลาแล้วตอนนี้จะหมดไปหมดชาละวัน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 สะบัดสะบัดสะบัดหักหมดวิธีใส่เดียวไว้
ได้หนีไปไม่รู้ที่ว่าเรือทั้งคู่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยแต่ในเที่ยวนี้ต้องมีลำหนึ่งแล้วที่แพ้ที่แพ้ในลำนี้แต่ยังไม่รู้ลำไหนที่จะแพ้พอพระแก้วอยู่ร่องน้ำน้ำเงินไว้ว่าไผ่ที่ผายที่เสมอมาตีเสมอมาชาละวันสิงห์ลีโอสามไม่ยอมเลยไม่ยอมแล้วคู่นี้หมดปี
เอา
ชาละวันชาละวันจะพอพระแก้วพอพระแก้วมาผายแรงแรงนี้อยู่แต่ชาละวันกับกำลังนี้บอกว่า
โอ้โห โอ้โหสารพัดแล้วว่าบอกว่าชาละวันพายแรงแซงขึ้นมาชาละวันพักแก้วชาละวันพักแก้วชาละวัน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 
โอ้
เข้า
เส้นชัย
สงสัยเรือพระจะชนะเรือโยม
สงสัยแค่สงสัย
แค่สงสัย
เอ๊ะตอนต้นต้นประมาณสามร้อยห้าสิบเมตร
น้ำน้ำเงินครับพรพระแก้วเรือพระกระชะนายกไปแล้ว เป็นอันว่าพรพระแก้ววัดพระนอนจักรีครับจังหวัดสิงห์บุรีชนะครับเที่ยวนี้ครับ
ล้อหลุดไปสองล้อ เที่ยวละข้าง
เอาอีกแล้ว
เอาภาพ
ถ้าไม่มียางเปลี่ยนนนไปรถตรงโน้นนนสีเขียวๆลายสวยๆน่ะยืมล้อรถดูดซ่วมใส่ไปก่อน
พี่ขวัญหัวหน้าพูดได้คนเดียว
เออนี่พี่น้อง รถดูดซ่วมมีตรงนู้นนะถ้าขี้เกียจไปห้องตรงนู้นมันร้อนก็ไปที่รถนนครับรถรถสุขาเคลื่อนที่บริการอยู่ตรงนู้นนะครับไม่ใช่รถ